จะเป็นอย่างไรเมื่อเธอโดนใครบางคนทำร้ายจนตาบอด พี่ชายของเธอเลยเช่าห้องและจ้างคนมาเพื่อดูแล และสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลก็เริ่มขึ้น สวัสดีครับ พวกเรา เอ็ม เจ สปอยหนัง และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า sightless ก่อนจะไปรับชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับเริ่มเรื่องมาเอลเลน หญิงสาวอดีตนักไวโอลินชื่อดัง เธอตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล หลังโดนคนร้ายฉีดอะไรบางอย่างใส่จนทำให้เธอตาบอด หญิงสาวจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ เธอจำได้เพียงแค่คนที่ทำร้ายเธอใส่หน้ากาก เธอบอกกับตำรวจว่าในรถมีไวโอลินมูลค่า ห้าแสน เหรียญ แต่ตำรวจไม่เห็นในที่เกิดเหตุ เป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นการปล้นชิงทรัพย์เอลเลนคิดว่าไม่น่าจะใช่แบบนั้น เธอบอกว่าคนร้ายตั้งใจทำร้ายเธอ ตำรวจเลยถามถึงสามีเก่าของเอลเลน เพราะเขาเป็นคนที่มีศัตรูไปทั่ว พร้อมกับถามเธอว่าแฟนคลับที่ทำตัวแปลกๆมีบ้างไหม เอลเลนเลยบอกว่าเธอไม่ได้ดังมานานแล้ว เอลเลนได้คุยกับพี่ชายที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน พี่ชายของเธอตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น เขาได้จ้างคนดูแลเพื่อมาคอยช่วยเหลือเอลเลนเป็นเวลาสองเดือนจนกว่าเขาจะกลับไประหว่างนั้นก็มีคนมาเคาะประตูห้องท่าทางเป็นมิตร แนะนำตัวว่าชื่อเคลตัน เป็นคนที่จะมาคอยดูแลเธอช่วงพักฟื้น เคลตันมีประสบการณ์ดูแลคนป่วยและคอยช่วยเหลือให้พวกเขาปรับตัวได้ เอลเลนตื่นขึ้นมาที่ห้องพี่ชายเช่าไว้ให้ เป็นห้องหรูย่านกลางเมือง แต่เธอกลับจำอะไรไม่ได้ว่ามาที่นี่ได้ยังไง แต่คงเป็นยาที่เธอกินที่ทำให้เธอหลับไป ระหว่างนั้นเคลตันก็อธิบายลักษณะห้องให้เธอฟัง เขาจะมาคอยดูแลเธอตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง และจะสอนให้เธอฝึกใช้ภาษาเบลและแอปที่ใช้คำสั่งเสียง จากนั้นก็ขอตัวกลับ ระหว่างนั้นเอลเลนก็พยายามโทรหาพี่ชายแต่ก็โทรไม่ติด ในตอนนอนหญิงสาวก็ยังคงฝันร้ายอยู่ตลอด เธอฝันถึงวันที่เธอถูกทำร้าย เช้าวันต่อมาเคลตันเอานกมาฝากเธอด้วย ดูเหมือนเอลเลนจะชอบมัน พอคงทำให้เธอรู้สึกไม่เหงา เอลเลนถามเคลตันว่านกสีอะไร ชายหนุ่มก็ถามกลับว่าเธออยากให้มันเป็นสีอะไร เพราะมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของเธอ เอลเลนก็ถามอีกรอบว่ามันสีอะไร เคลตันเลยบอกว่าสีฟ้าในระหว่างนั้นก็มีข้อความจากนักสืบไบที่ฝากไว้ เหมือนพวกเขาจะเจอเบาะแสอะไรสักอย่าง มีรอยรองเท้าบูทในที่เกิดเหตุ ตอนนี้พวกเขากำลังตรวจสอบ เอลเลนคิดว่าจะเป็นใครสักคนที่แค้นสามีเก่าเธอ ที่ตอนนี้ติดคุกอยู่ พวกเขาเลยมาทำร้ายเธอแทน ตกดึกเอลเลนได้ยินเสียงจากช่องลม เป็นเสียงผู้หญิงกำลังร้องไห้ ดูเหมือนข้างๆห้องกำลังทะเลาะกันอย่างหนัก เธอเล่าเรื่องนี้ให้เคลตันฟัง ชายหนุ่มบอกเธอว่าได้ยินอะไรโทรแจ้งตำรวจดีที่สุด เอลเลนตัดสินใจไปที่ห้อง เก้าศูนย์หนึ่ง ที่อยู่ข้างห้องเธอ เธอเคาะประตูหวังทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ แต่ไม่มีใครอยู่ห้อง เอลเลนแปะโน้ตชวนเจ้าของห้องมาดื่มน้ำชา ระหว่างนั้นเอลเลนก็ถามเคลตันว่าทำไมถึงได้มาทำงานนี้ เพราะดูแล้วเงินก็ไม่น่าจะได้มากมายอะไร เคลตันบอกว่าแม่ของเขาป่วยตั้งแต่เขายังเด็ก เป็นผู้ป่วยติดเตียง พ่อของเขาเป็นคนขี้เหล้าใช้เงินมรดกไปวันๆ เขาเป็นคนดูแลแม่มาตลอด งานนี้ทำให้เขารู้สึกทำตัวมีประโยชน์ ชายหนุ่มเล่าต่อว่าแม่ของเขาผ่านไปได้แต่ละวันด้วยการสร้างกรงนก แล้วถ้าเป็นนกแปลกแหวกแนวแม่ยิ่งชอบ เขาจะคอยตั้งชื่อให้พวกมัน สร้างตัวละครขึ้นมา และบังคับให้พี่สาวมาแสดงด้วย ซึ่งตอนนี้ก็คล้ายๆกัน ลูกค้าแต่ละคนต้องการให้ดูแลต่างกันออกไป บางคนชอบแบบนี้ บางคนก็ชอบอีกแบบ เอลเลนเลยถามว่าเธอได้แบบไหน เคลตันตอบว่าเธอได้แบบตัวเขาจริงๆทั้งคู่พากันมาที่หน้าต่าง เอลเลนถามเคลตันว่าตอนนี้เรากำลังมองอะไรอยู่ เคลตันก็อธิบายว่ามีคู่รักกำลังพาหมามาเดินเล่น มีรถคันหนึ่งจอดอยู่มานานเป็นชาติแล้ว พอแหงนมองก็เจอกับหน้าต่างนับไม่ถ้วน ตกเย็นก็มีหญิงแปลกหน้ามาเคาะประตูห้อง เธอมีชื่อว่าลาน่า เป็นคนที่อยู่ข้างห้องของเอลเลนนั่นเอง ลาน่าเห็นโน้ตที่เธอติดไว้ ทั้งคู่แนะนำตัวกัน เอลเลนก็บอกว่าเธอตาบอดมองไม่เห็น ลาน่าหญิงสาวท่าทางพิลึกก็ถามเอลเลนว่าเธอเจ็บไหมที่เสียตาไป เอลเลนเลยถามว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเคยมองเห็น ลาน่าก็บอกว่าเธอแค่สงสัยเพราะมันมีรอยช้ำที่ขอบตา จากนั้นหญิงสาวท่าทางพิลึกก็ขอตัวกลับพร้อมพูดพึมพำว่าเธอทำมันพังอีกแล้ว เอลเลนก็คว้าเธอไว้แล้วถามว่าที่ทำมันพังหมายถึงอะไร เอลเลนถามลาน่าว่าอายุเท่าไหร่ ลาน่าก็บอกว่าอายุ สี่สิบแปด ปี แต่ดูเหมือนเอลเลนจะไม่เชื่อ เธอถามว่าโกหกทำไม เพราะฟังจากเสียงก็รู้แล้ว เอลเลนจับไปที่หน้าของลาน่า หน้าของเธอมีรอยแผล หญิงสาวท่าทางพิลึกกำมือเอลเลนแน่น ก่อนกระซิบว่าอย่าไว้ใจใคร จากนั้นก็รีบออกจากห้องไป เอลเลนเล่าเรื่องสาวข้างห้องของเธอที่โดนสามีทำร้าย เคลตันบอกว่าเขาเพิ่งเจอกับรุสโซสามีของลาน่า เขาก็ดูปกติดีนะ แถมยังขอโทษเรื่องที่ทำเสียงดัง เมียของเขาไม่ค่อยสบาย เอลเลนบอกกับเคลตันว่าเขาพูดแทนเมียทุกอย่างยังจะเชื่ออยู่หรอ หญิงสาวโทรแจ้งตำรวจเรื่องสาวข้างห้องถูกทำร้าย ตำรวจก็ส่งคนมาสอบปากคำ จากนั้นนักสืบไบร์ทก็เล่าให้เอลเลนฟัง สาวข้างห้องที่ว่าสบายดี ไม่มีท่าทางอยู่ในอันตราย พวกเขาสืบประวัติเธอดูแล้ว เธอมีประวัติทำร้ายตัวเอง แต่เอลเลนก็ยังยืนยันกับนักสืบไบร์ทว่าเธอมีแผลตรงหน้า เพราะเธอสัมผัสโดนมันจริงๆ นักสืบไบร์ทก็บอกว่าแผลนั้นหายดีนานแล้ว เป็นตำหนิตั้งแต่เกิด หญิงสาวก็ถามต่อว่าเธออายุเท่าไหร่ ตำรวจก็บอกเธอว่าอายุ สี่สิบแปด ปี ในวันต่อมาก็มีเสียงสัญญาณการขโมยรถที่จอดอยู่ข้างล่างดังขึ้น ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่เคลตันมาหาเธอตอน สิบเอ็ดโมงเช้า เอลเลนเลยถามเคลตันว่าทำไมรถถึงหยุดดัง เคลตันก็บอกว่ามีคนขึ้นรถ เวลาเดิมวันเว้นวัน เธอบอกว่ามันดูเป็นรูปแบบเกินไป เคลตันก็เหมือนไม่ได้ใส่ใจ เขาบอกว่ามันก็เป็นรูปแบบเหมือนที่เขามาทำงานทุกวันนั่นแหละเอลเลนเริ่มสืบประวัติรุสโซชายข้างห้องจากอินเทอร์เน็ต ระหว่างนั้นเธอก็ได้ยินเสียงลิฟต์ดังขึ้น เอลเลนคิดว่าเป็นลาน่า เธอออกไปเพื่อขอโทษเรื่องวันก่อน แต่กลับเป็นรุสโซสามีของลาน่า เอลเลนตกใจมาก เธอรีบถอยหลังกลับเข้าห้อง แต่รุสโซกลับได้ยินเสียงการค้นหาจากคอมที่เอลเลนเปิดทิ้งไว้ เขาขู่เธอว่าจะแจ้งนิติที่มีเพื่อนข้างห้องชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน เอลเลนเล่าเรื่องนี้ให้เคลตันฟัง ชายหนุ่มรู้สึกโมโห เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปจัดการให้ แต่เอลเลนห้ามไว้ก่อน เคลตันบอกเธอว่าเขาทำหน้าที่นี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะเขาชอบเธอ มันดูไม่เป็นมืออาชีพ จากนั้นทั้งคู่ก็จูบกัน แต่เอลเลนพอตั้งสติได้ เธอก็ปฏิเสธเคลตัน เธอบอกว่าพวกเราต้องเป็นมืออาชีพ ตกดึก เอลเลนได้ยินเสียงไขประตู เธอคิดว่าเป็นเคลตันที่ย้อนกลับมา เธอตะโกนถามว่าใคร แต่ไร้เสียงตอบกลับ หญิงสาวพยายามวิ่งกลับไปที่ห้องเพื่อโทรขอความช่วยเหลือ แต่ไม่ทัน มีใครบางคนมาบีบคอเธอจนสลบไป เอลเลนตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงเรียกของหน่วยกู้ชีพนักสืบไบก็เข้ามาสอบปากคำเธอ พวกเขาบอกเธอว่าปกติตำรวจจะสงสัยคนที่ดูแลเป็นอันดับแรก แต่เอลเลนบอกว่าเธอแน่ใจว่าไม่ใช่เคลตันหรือรุสโซชายข้างห้อง เอลเลนบอกว่ามันคือคนร้ายคนเดิมที่ทำให้เธอตาบอด จากนั้นนักสืบไบก็พูดเรื่องเพื่อนเก่าของเธอที่ชื่อซาซาว่ารู้จักเธอดีแค่ไหน เพราะตำรวจพบรอยรองเท้าเบอร์เล็กกว่าเอลเลนครึ่งไซส์ที่เกิดเหตุ และดูเหมือนเธอจะมีเรื่องโกรธเคืองสามีเอลเลนด้วยแต่ยังไงก็เถอะ ครั้งนี้พวกเขาตรวจดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้ว ไม่มีใครเข้าออกอพาร์ตเมนต์เลย ทั้งล็อบบี้ ทางเดิน หรือแม้กระทั่งดาดฟ้า หญิงสาวก็ยืนยันเสียงแข็งว่าเธอโดนทำร้ายจริงๆ ยังมีรอยอยู่เลย ไม่เชื่อ ลองไปถามข้างห้องดู เขาต้องได้ยินเสียงแน่ๆ ตำรวจก็บอกว่าพวกเขาไปถามแล้ว ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย ก่อนออกไป นักสืบไบก็บอกเธอว่าการที่เอลเลนเพิ่งสูญเสียการมองเห็นใหม่ๆ การรับรู้ไม่เป็นจริงเสมอไป เอลเลนรู้สึกโดดเดี่ยวมาก ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เธอต้องเผชิญ หญิงสาวสั่งเสียทุกคนก่อนตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย และแล้วเธอก็รู้ความจริง เอลเลนตื่นขึ้นมาในห้องมืดๆที่มีแผ่นซับเสียง เธอได้ยินเสียงรถดังมาจากลำโพงบนหัว เอลเลนสับสนไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอรีบปีนกลับเข้าห้องแล้วตรงไปที่ลิฟต์เพื่อหาทางออก แต่มันก็ต้องใช้กุญแจ เธอพยายามคลำหาทางออก แต่ก็ไม่มี ระหว่างนั้นก็มีเสียงลิฟต์ดังขึ้น เธอถามว่าเคลตันใช่ไหม แต่ไม่ใช่ คนตรงหน้าคือลาน่านั่นเอง เอลเลนบอกว่าเธอรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เธอถามลาน่าว่าพี่ชายของเธอส่งเธอมาที่ไหนกันแน่ ทำไมพวกเขาต้องรวมหัวกันหลอกเธอด้วยเอลเลนขอให้ลาน่าช่วย แต่ไม่ทันไร รุสโซก็มาตามลาน่ากลับระหว่างนั้นเคลตันก็มาเอลเลนก็ถามเขาไปตรงๆว่าทำไมต้องโกหกเธอด้วยเคลตันก็บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาเพื่อให้เอลเลนปรับตัวสู่โลกของความเป็นจริงได้แม้มันจะเป็นวิธีที่แหกข้อแค่ไหนก็ตามเขาทำแบบนี้เพราะอยากให้เธอปลอดภัยระหว่างที่เคลตันกำลังจะกลับเขาก็บอกลาเธอตามปกติก่อนจะเคาะโต๊ะสองครั้งเอลเลนก็เริ่มสะกิดใจเธอนึกย้อนกลับไปในตอนที่พบกับหมอที่โรงพยาบาลหรือแม้แต่บุรุษพยาบาลและตำรวจที่มาสอบปากคำเธอทุกๆคนที่เคยเจอตอนตาบอดทำแบบเดียวกันนั่นคือเคาะโต๊ะสองครั้งคำพูดของชายหนุ่มที่เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการสร้างตัวละครและสวมบทบาทผุดขึ้นมาในหัวตอนนี้เอลเลนรู้ความจริงแล้วครับว่าทุกคนคือคนคนเดียวกันเคลตันสวมบทบาทเป็นคนอื่นๆเพื่อมาพูดคุยกับเธอโดยใช้การดัดเสียงหรือแม้แต่คนที่เข้ามาทำร้ายเธอก็คงเป็นเขาเอลเลนแกล้งทำแก้วตกพื้นและใช้จังหวะที่เคลตันก้มลงไปเก็บใช้แท่นเสียบมีดฟาดหัวเขาอย่างแรงจนชายหนุ่มแน่นิ่งไปเอลเลนเอากุญแจที่เคลตันพกติดตัวไปไขลิฟต์ก็เปิดไม่ออกเธอกลับมาค้นกระเป๋าของเคลตันเพื่อหากุญแจแต่กลับไปเจอที่ช็อตไฟฟ้าเอลเลนเก็บไว้กับตัวเผื่อต้องใช้เธอย้อนกลับไปที่ห้อง เก้าศูนย์หนึ่ง ที่อยู่ข้างห้องเธอเอลเลนใช้กุญแจไขคราวนี้มันเปิดได้แต่ข้างในกลับไม่ใช่ห้องมันเป็นเหมือนทางเดินมืดๆระหว่างเดินไปเรื่อยๆเธอก็สัมผัสโดนชุดที่เคลตันใช้ปลอมตัวมันมีทั้งชุดหมอบุรุษพยาบาลตำรวจหน่วยกู้ชีพเอลเลนเดินมาจนพบกับลาน่าที่มีชะตากรรมไม่ต่างจากเธอเลยลาน่าคือพี่สาวของเคลตันที่ถูกจับขังไว้เพื่อคอยเล่นตามบทที่น้องชายโรคจิตสั่งลาน่าบอกกับเธอว่าให้ย้อนกลับไปที่ห้องของเคลตันในนั้นมีช่องระบายอากาศเป็นทางเดียวที่จะหนีไปจากที่นี่ได้เอลเลนเดินย้อนกลับไปแต่ก็ดันไปเจอกับเคลตันเข้าชายโรคจิตชกเธอจนสลบไปเคลตันจับเอลเลนมาขังไว้ที่ห้องของเขาชายโรคจิตเล่าให้หญิงสาวฟังว่าตั้งแต่ที่แม่ของเขาตายพ่อก็บังคับให้พวกเขาดูตอนที่พ่อทุบกรงนกของแม่ทั้งๆที่มีนกอยู่ข้างในนั้นมันทำให้เขาโกรธมากจากนั้นพ่อก็ลากเขาลงไปชั้นใต้ดินแล้วขังไว้ในนั้นสามปีครึ่งสิ่งเดียวที่จะทำให้เขาออกมาข้างนอกได้คือจินตนาการเขาสร้างตัวละครขึ้นมาพี่สาวเขามักจะเล่นเพลงเพลงหนึ่งให้เขาฟังเวลาพ่อไม่อยู่นั่นคือเพลงของเธอเอลเลนเป็นเหมือนแสงสว่างเดียวของเขาและเธอจะไม่มีทางเข้าใจว่ามันรู้สึกยังไงจนกว่าเขาจะเป็นแสงสว่างเดียวของเธอเช่นกันเอลเลนทำใจดีสู้เสือแล้วบอกชายอยู่ตรงหน้าว่าเธอจะทำให้ฝันของเขาเป็นจริงจากนั้นเอลเลนใช้ทีเผลอเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตไอ้โรคจิตจนสลบไป เอลเลนรีบเปิดช่องระบายอากาศแต่ช่องมันเล็กเกินไปที่จะมุดผ่านไปได้ เธอคลำไปเจอขวดขวดหนึ่งที่ติดอยู่ เธอดมดูมันเหมือนกับสารเคมีบางอย่างที่คนร้ายใช้ฉีดตาเธอในคืนเกิดเหตุ หญิงสาววิ่งออกมาจากห้องโดยมีเคลตันที่วิ่งตามหลังมา ทั้งคู่ต่อสู้กันก่อนที่เธอจะใช้จังหวะพ่นสารเคมีที่อมไว้ใส่ตาของชายโรคจิต มันทำให้เขาปวดแสบปวดร้อนเป็นอย่างมากจนมองไม่เห็น ระหว่างนั้นลาน่าก็มาช่วยเอลเลน ทั้งคู่พากันออกจากที่นั่นได้สำเร็จ ผ่านไปหกเดือน เอลเลนกลับไปแสดงไวโอลินอีกครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อหาหนังเรื่อง sightless เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม คิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ